ฟิลด์เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำสหประชาชาติเดินทางมาเยือนไทยนะครับเพื่อยืนยันและสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทย วันนี้มีการแถลงกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการหารือความร่วมมือในหลายประเด็นนะครับคุณ Tulip Naksompop Blauw รายงานสดมาจากโรงพยาบาลเมดพาร์คถนนพระรามสี่ครับคุณทิวลิปครับ
ค่ะคุณพึ่งนภาและคุณอนุชาคะท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติลินดาโทมัสกรีนฟิลด์นะคะก็เพิ่งมาเยี่ยมชมการฉีดวัคซีนชาวสหรัฐในประเทศไทยที่โรงพยาบาลเมดพาร์คค่ะแล้วก็มีการประกาศยืนยันนะคะว่าจะบริจาควัคซีนให้ประเทศไทยจำนวน สองจุดห้า ล้านโดสค่ะอันนี้ก็คือเป็นจากเดิมที่บอกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านโดสก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่ง ล้านโดสนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีการประกาศด้วยว่าจะส่งความช่วยเหลือมาที่ประเทศไทยนะคะอีกราว ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งส่วนใหญ่แล้วถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐจะเป็นเกี่ยวกับความช่วยเหลือด้านมนุษยชนที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมานะคะก็จะเป็นการส่งไปยังองค์กรข้ามชาติหรือว่า เอ็น จี โอ นะคะส่วน ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทจะเป็นการส่งให้ไทยโดยตรงค่ะเป็นความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวกับการรับมือกับโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะท่านทูตลินดาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วตอนที่เข้ารับตำแหน่งทูตสหประชาชาติเนี่ยก็มีการพูดถึงบทบาทของจีนค่ะบอกว่าจีนเนี่ยพยายามสอดแทรกวาระเผด็จการเข้าสู่ระบบสหประชาชาตินะคะและมีการย้ำว่าตราบใดที่เธอยังดำรงตำแหน่งอยู่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะวันนี้ก็เลยเป็นการตั้งคำถามค่ะว่าแล้วความช่วยเหลือที่สหรัฐส่งมายังอาเซียนและประเทศไทยนับได้ว่าเป็นการแข่งขันที่เรียกว่าเอ่อ The vaccine diplomacy หรือเปล่านะคะก็คือการทูตวัคซีนนั่นเองท่านทูตก็ให้คำตอบแบบนี้ค่ะไปฟังกันค่ะ
COVID nineteen knows no borders. And in providing vaccines to other nations, our objective, singularly, is to save lives, and with the full knowledge that none of us are safe until all of us are safe. We're sharing doses not to secure favors or extract concessions.
ค่ะ คำตอบของท่านทูตนะคะแน่นอนว่าฟัง ดูเป็นเรื่องพิธีการทางการทูตมากนะคะก็เป็นการเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐที่มามีมาถึง
Our vaccines.
สองร้อย ปี ความร่วมมือทางด้านการทหารทางด้านสาธารณสุขและด้านอื่นๆอีกมากมายและความช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างสองประเทศนะคะมีการเน้นย้ำด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากนะคะส่วนคำตอบเรื่องการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะท่านทูตตอบมาสั้นมากเลยบอกว่าไม่ใช่การแข่งขันค่ะแต่ว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันระหว่างสหรัฐหรือจีนหรือไม่ก็ตามนะคะการบริจาค สองจุดห้า ล้านโดสให้กับประเทศไทยทำให้สหรัฐกลายเป็นประเทศที่บริจาควัคซีนให้ประเทศไทยมากที่สุดค่ะ สองจุดห้า ล้านโดสนะคะรองจากนั้นคือญี่ปุ่นค่ะ หนึ่งล้านห้าหมื่นโดสรองลงมาคือจีน หนึ่งล้านโดสและสหราชอาณาจักร สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดสค่ะค่ะคุณพึ่งนภาคุณอนุชาค่ะ